สวัสดีพี่น้องเนาะช่วงนี้ทิพย์จะเปลี่ยนเป็นพี่น้องเนาะทุกคนก็คือกลับมาพบกับช่อง Thip channel เด้อซึ่งในคลิปนี้ก็เป็น EP พิเศษเนาะคือทิพย์ได้ว่าไว้แล้วก็ เอาไม่ กับมื้อนี้ก็น่าสิแบบ <laughs> ไข้ๆแน่เนาะนอนหลาย <laughs> เพราะว่าเห็นนั่นน่ะหลายคนนั่นคอมเมนต์ทิพย์มาเนาะให้ทิพย์พักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองเนี่ยทิพย์ก็เลยแบบพยายามนอนหลายขึ้นแล้วก็สิพยายามกินข้าวให้ตรงเวลาเนาะทุกคนก็ขอบใจแล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่เป็นห่วง <laughs> มือก็สิดำๆเดี๋ยวไปจับอัน นั้นมาเมื่อกี้นี่เนาะแล้วก็ สายไม้แม่นทิพย์ก็เอาว่าอันหนีบเหียเอ้ยกิบหนีบเหียเนาะ <laughs> บ่ฮู้ว่าไปเหียตอนใดอันมื้อที่ทิพย์ปลูกมันอยู่เอ้ยปลูกหญ้าอยู่เทิงเนาะก็เลยแบบไปหาแล้วบ่เห็นเนาะก็เลยได้หนีบอาจจะมีหลุด <laughs> ในขณะที่เว้าไปก็มีเนาะก็ในคลิปนี้ทิพย์อยากมาเฮ็ดคลิปอันขอบคุณเนาะที่พี่น้องช่วยเหลือเนาะซึ่งทิพย์ไปหับเงินมามื้อวานนี่ก็คือไปหับอยู่ ทางเวสเทิร์นเนาะในคลิปนี้ทิพย์ก็เลยมาเฮ็ด การหับเงินทางเวสเทิร์นหับจังไดเนาะก็อันนี้ก็คือแบบฟอร์มการหับเงินของเวสเทิร์นยูเนียนที่เวลาเฮาเข้าไปเอาเงินแล้วเพิ่นก็จะให้เฮากรอกซึ่งข้อมูลที่เฮานำมากรอกนี่เอามาแต่ไสก็คือเอาจากผู้ส่งหรือว่าผู้ฝากเงินให้เฮาเนาะเวลาที่เพิ่นฝากเงินก็จะได้ รหัส10ตัวเลขหรือว่าได้บิลเนาะและเพิ่นก็จะส่งแบบบิลนั้นมาให้เฮาแล้วเฮาก็เอาข้อมูลมากรอกใส่ในนี้แล้วเฮาก็รับเงิน เนาะแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ส่งเงินมาให้ก็คือ หลังจากที่ อันไลฟ์สดมื้อนั้นเนาะก็มีพี่น้องถามมาว่าอยากช่วยเหลือก็เลย อัน เพิ่นสะดวกส่งมาทางเวสเทิร์นเนาะซึ่งเวสเทิร์นอยู่บ้านทิพย์นี่แม่นบ่มี <laughs> อยู่บ้านทิพย์หรือว่าอยู่เมืองชนบุรีบ่มีเวสเทิร์นแล้วก็บ่มีมันนี่แกม มีแต่ไปรษณีย์เนาะแล้วก็บ่มีธนาคารมีอันน่ะ ATM ตู้เดียวในนี้นะตอนนี้เนาะซึ่งแล้วเวลาฝากมาทางเวสเทิร์นนี่ทิพย์ไปหับจังได๋ก็คือทิพย์ไปหับอยู่เมือง จำพรหรือว่าเมืองอันอยู่แถวแก่งกอกเนาะถ้าผู้ใดที่รู้จักแก่งกอก <laughs> FC ลาวน่าจะรู้นะว่าแก่งกอกอยู่ไสก็คือถ้ามาสวรรค์ก็จะมาฮอดหลัก35ฮอดแก่งกอกแล้วก็จังมาฮอดบ้านทิพย์จังซี้นะเนาะก็เลยทิพย์ก็เลยไปหับอยู่แก่งกอกก็ไปหับมื้อวานนี้ก็เพิ่นฝากมาให้ทิพย์อยู่ 1,500 บาทเนาะแล้วก็ แต่ว่า หับเป็นเงินลาวเอ้ยหับเป็นเงินบาทเลยบ่ได้เนาะนอกจากเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็เป็นเงินกีบ แต่ว่าเมื่อวานนี้ที่ทิพย์เห็นหั้นเขาให้ทิพย์เป็นเงินกีบเนาะเขาอะน่ะ จากกันไหลจากบาทเป็นดอลลาร์แล้วก็จากดอลลาร์เป็นกีบให้ทิพย์เนาะ 1,500 บาทก็คือได้อยู่4ล้านเอ้ย 421,000 กีบเนาะทุกคน ได้อยู่ 421,000 กีบ ถ้าเป็นเรทอยู่นอกแม่น 1 บาทเท่ากับ 315 จะถืกอยู่ 472,000 บ่ ที่ทิพย์ไล่ ถ้าแบบเฮาเอาเงินบาทแล้วมาแตกอยู่นอกเนาะ แต่ว่าอันนี้หั้นเพิ่นบอกว่าฮับได้เฉพาะเงินกีบเนาะ ทิพย์ก็เลยจำเป็นต้องได้ฮับเงินกีบ เพราะว่าเวเติลมีบ่อนเดียวในอันแก่งกอก ในหั้นเนาะ ทิพย์ก็เลยจำเป็นได้ฮับเงินกีบ ก็ได้อัน 421,000 กีบ หลุดไปประมาณ 51,000 52,000 เนาะทุกคน อันนี้ก็ต้องขอบใจขอบคุณหลายๆเนาะที่เมตตาทิพย์ แล้วก็มื้อวานนี้หลังจากที่แบบได้ไปฮับเงินเนาะ ทิพย์ก็ได้อันไปซื้อยามาให้หมูน้อยเลย ก็มื้อวานที่ทิพย์ไลฟ์สดแบบว่าหมูหนังลอกหั้นนะ แล้วก็ทิพย์อ่านเห็นคอมเมนต์เนาะ FC ให้อันไปซื้อยาอะม็อกซี่เนาะ อะม็อกซี่ แล้วก็ไปซื้ออันไพโบลินบ่ <laughs> อีหยังนี่เนาะ แล้วทิพย์ก็ไปซื้อมาแล้วเนาะ ทิพย์ไปซื้อมาแล้วก็เอาใส่ให้ลาวกินในห้ำ มื้อวานนี้ ให้ลาวกินในห้ำ แล้วก็ไปอันเอามาทาหนังลาวสีแดงๆเนาะ บ่ฮู้ว่าแม่นอันเดียวกันบ่ น่าจะบ่แม่นเนาะ แต่ว่ามันเป็นยาฆ่าเชื้อสีแดงๆหั้น ทิพย์ก็เอามาทาให้แล้ว แล้วก็เมื่อกี้ที่ทิพย์อันไป อันมื้อคืนนี้เห็น FC คอมเมนต์มาใหม่ว่าอันให้ทิพย์ซื้อยาสิวมาทาเนาะ ทิพย์ก็ไปซื้อมาเลยอยู่ในถุง แล้วก็มาหาบ่เห็น <laughs> บ่ฮู้ว่าไปทางใด ก็เลยยังบ่ทันได้ทาเทื่อเนาะ ยาสิว ส่วนยานั้นแม่คือสิทาแล้วมื้อเช้านี้ คือสิแม่นไปดุดเนาะ บ่เห็น <laughs> อ๋อ นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ได้ รอด รอด รอดเอ้ย เอ้ย รอด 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 นี่ มาแล้ว ดุย ดุย รอด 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 มาพี้ล่ะ เฮ้ย มาพี้ไวๆ นี่เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยทิพย์สิทาให้ลาว อัน <coughs> มื้อคืนนี้ทาไปแล้ว ลาวคือสิเจ็บขนาด เบิ่งแบบว่าหนังแตกแล้วหยะเป็นแบบหยะเป็นเรื่องๆ เรื่องๆหั้นนะ อันน่ะ เดี๋ยวทิพย์สิอัดคลิปแล้ว แล้วทิพย์จะไปทาให้ตื่ม เอ้ย ทาเลย <laughs> ทาเลยดีกว่า ก็อันนี้แม่นยาที่ทิพย์ซื้อมาเมื่อวานนี้ แม่ทิพย์คือสิยังบ่ทันเอาให้กินตอนเช้านี่ อะม็อกซี่เนาะ แล้วก็มีอันน่ะ เอ้ย มีตัวนี้เนาะ แดงๆ <laughs> ตก แล้วก็มีอันน่ะ ตัวนี้อันทิพย์อ่านบ่ออกเนาะ มันเป็นภาษาเวียด อีหยังอะ เจนฟามาซอน เจนฟามาซอน บอกว่าเป็นทาหนังเนาะ ตัวนี้อันทิพย์บ่ทันได้ใส่มื้อวานนี้ เดี๋ยวจะใส่ ส่วนตัวนี้แม่นตัวที่ทิพย์ซื้อมาใหม่ ก็มีสำลีเนาะ สำลี แล้วก็มีอันยาสิวที่พี่น้องบอกให้ใส่ เดี๋ยวจะไปใส่อีกละ <laughs> ไปใส่อีกแล้ว <laughs> หายอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเอามา คือสิแม่นอันเพิ่นบ่ทันให้กินเนาะ ทิพย์หาก็ออกมานา <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายก่อน ท่านผู้ชม ส่งทิพย์กะสิแหล่ๆแน่เนาะ เพราะว่า ทิพย์สิไปปลูกหมากเหย้าต่อ <laughs> นี่ คือแบบว่านั่งแล้วแบบ ลอกแฮง ลอกจนแบบบาดเลยนะ แบบ เบิ่งล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยว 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 เนี่ย เบิ่ง เบิ่ง อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง โอ้ โอ้ บ่อยากเจ็บ จับแฮงเนาะ นี่ อันแบบว่า เนี่ยนะ บาดแล้วก็ ลอก ลอกแล้วมันแบบเป็นสีเหลืองๆ หั้นนะท่านผู้ชม เฮ้ย ล่ะ อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง เออ บ่ได้เฮ็ดหยัง <laughs> มา มา ไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่า ยังบ่อยากจับแฮงอยู่ มา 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 ใส่ยาก่อน ใส่ยาก่อน ทิพย์บ่มีมือเนาะ ก็เลยแบบ <laughs> ใส่แขวสวย เอ้ย อีหล่ะ เอา ไปทางไหน เอ้ย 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 โอ้ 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 มือหนาจะ <laughs> เต็มไปด้วยสีสิวอันนี้ เออ เออละ มา อย่า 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 เออ ใส่นะ จะใส่สีแดงก่อนเนาะ เบิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว อีหล่ะ หยุด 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 เออ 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 โอ้ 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 อย่า อย่า อย่าติ้งแฮงสิเจ็บนะ โอ้ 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 แล้วมา อุ๊บ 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 เออ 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 มา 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 เออ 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 มา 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 เออ ไอ้หลอด ไอ้หลอด มา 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 เออ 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 มา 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 บ่เจ็บ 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 บ่เจ็บลูก บ่เจ็บ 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 เออ มา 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 เออ เออ บ่เจ็บ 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 มา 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 ใส่ยาก่อน โอ้ โอ้ อย่า อย่า อย่าติ้งแฮง เออ บ่ฮ้อง บ่ฮ้อง บ่เจ็บ บ่เจ็บ เออ บ่เจ็บ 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 อ๋อบ่เจ็บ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  อ๋อ อ๋อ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 มามามา แพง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  มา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  เออบ่เจ็บบ่เจ็บอีหล่ะบ่เจ็บบ่เจ็บ บ่เจ็บเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้โอ้ ฮะ มาห้องมาห้อง โอ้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 จังไหนเออเออเออจังไหนกันแล้วล่ะมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ <laughs> ในหันทิพใส่อันยาให้เรากินเนาะยาต้านเชื้อ ยาอิหยังก็ยาอะม็อกซี่เนาะ ที่อันพี่น้องแนะนำแต่ว่าต้นกล้วยกับอันนั้นที่แบบจะลดต้นทุนน่ะทิพย์บ่ทันได้เฮ็ดเนาะเพราะว่า <laughs> ต้นกล้วยมันเหลือบ่หลายเนาะแต่ว่าสิลองสับมานั้นมาไว้อันลองต้มให้กินลองเบิ่งเนาะแต่ว่า ทิพย์ก็ยังมีแผนสิขยายต้นกล้วยอยู่เพราะว่าต้นกล้วยมันเหลือน้อยอีหลีตอนนี้ เหลือบ่ฮู้ว่าจักต้นบ่ฮอดน่าจะบ่ฮอด20ต้นแล้วเนาะมันกำลังหมาก กินน้ำกินน้ำกินน้ำ กะแล้วไปแล้วเนาะ <laughs> สำหรับอันนาหมูทิพย์เนาะทุกคน ได้แบบนี้มา ราคาค้างนี้ <laughs> คือสิแม่นอีกหลายมื้อ เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะก็เลยว่าจะพา ทุกคนไปอันน่ะไปย่างเบิ่งสวนหญ้าเนาะเห็นนั่นหลายคนว่าอันน่ะฝน <laughs> ดินแห้งเคิงๆมันสิปลูกได้บ่เนาะอันนั้น อันนี้เป็นน้ำนองเนาะตกเมื่อคืนนี่ตกแห้งเติบก็เลยได้น้ำหลายเติบเนาะแล้วก็อันนี้แม่นปั๊มน้ำเนาะปั๊มน้ำที่อันน่ะ ปั๊มน้ำที่ใส่ดูดน้ำไปใส่อันสวนหญ้า เดี๋ยวทิพย์สิเหยียบให้มันเงื้อขึ้น นั่นจะอยู่หันเนาะ หัวเห็นบ่ นี่จะอยู่หันเนาะ ตัวกระแป๊กเดียว <laughs> เป็นอะนะ ปั๊มที่ใส่ดูดน้ำขึ้นเทิงเฮือนเนาะ แต่ว่าทิพย์หันเอาตัวนี้ต่อไปก่อน แล้วก็เอาอันน่ะตัวโยสีเขียว ตัวโยสีเขียวนี่ต่อใส่กับท่อดำนี่เนาะ แล้วก็ลอยข้ามน้ำไปผางนั้นเลย แล้วก็หด แต่ว่าทุกเทื่อที่หด <laughs> ทิพย์หาก็หดสองมื้อ อันน่ะที่แรกว่าสิหดเช้ากับแลง แต่ว่าบ่ทันเนาะ ทันแต่หดตอนเช้า หดสองมื้อ หดเทื่อหนึ่ง <laughs> 2 ชั่วโมงกว่าๆจึงแล้ว เพราะว่ามันบ่แม่นปั๊มน้ำแฮง แล้วก็มันเป็นท่อน้อยพร้อมเนาะ แล้วก็เลยแบบใช้เวลาค่อนข้างโดน แล้วก็ทิพย์ก็เลยลมกับน้องชาย อันนี้เหยียบ อันนี้ <laughs> สิปลูกต่อเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ปลูกบ่ทันแล้วเทื่อ พอดีเลยฝนตกลงมามื้อนี้ อันนะ ก็เลยว่าสิปรับอันวิธีหดใหม่ ก็คือสิได้เอารถไถเนาะ เอารถไถนามาจูบน้ำ แล้วก็เอาโตโยต่อ คือคล้ายๆแบบทิพย์จูบน้ำใส่นาหั้นนะ จะใส่วิธีนั้นเอา มันจั่งไวเนาะ บ่ซั้นน่ะใช้เวลาหลายโพด 2 ชั่วโมง มันโดนเกินไปเนาะ ส้มซ้ำที่เฮ็ดอ่างน้ำสูงก็ต้องใส่รถไถไปก่อน <laughs> นี่รถไถจะอยู่หันเนาะ เพิ่นบ่ทันได้เอาไปไว้ นี่อะนะ ทิพย์จะเอาแบบว่าเอาอันท่อเน่งมาจั่งซี้เนาะ แล้วก็ลากไปเอา ยังบ่ทันได้เฮ็ดระบบสปริงเกอร์เทื่อ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาเบิ่งว่ามันปลูกออกหรือยัง <laughs> นี่เนาะ เด้กำลังมีหน่อน้อยหนึ่ง กำลังแบบว่า กำลังเป็นกระปิกเดียวออกมานี่นี่เนาะ มือดำเลย แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เด้กำลังแตก แล้วก็ทิพย์อาจจะบ่ได้เป็นระบบระเบียบเนาะ เพราะว่าบ่ได้นิ่งเพียคือ อันนั้นถึกหลักการเนาะ ก็เอาอันปลูกส่วนที่สองทิพย์สิเฮ็ดให้มันถึก <laughs> ส่วนที่หนึ่งแล้วนี่บ่ได้ถึกหยัง แล้วก็ลงคือท่านผู้ชมว่าแหละ อันนะฟังแล้วบ่ได้อันนั้นมันบ่ได้หนิงมันแล้วบ่จื่อว่าหม้องใด แต่ว่ามีบางอันมันก็ออกแล้ว บ่ฮู้ว่าอยู่หม้องใด <laughs> บ่ฮู้อันนี้ มันถามว่าทันออกแล้วตัวนี้ค่ะเด้ตัวนี้ออกแล้วนี่นี่ตัวนี้เริ่มออกมาแล้ว เริ่มออก แล้วก็ตัวนี้ นี่ตัวนี้ยังบ่ทันออก ว้ายหักแล้ว หัก นี่หักจะเป็นหักออกมาแต่หม้องนี้ แล้วก็ทิพย์สิเอาฝุ่นคอกมาใส่ นี่ตัวนี้กำลังแตก แล้วก็ตัวนี้ เอ้าบ่แม่นอันนี้หญ้าเอ๊ะแม่นบ่น่าจะแม่นมั้ง <laughs> หรือว่าแม่นหรือบ่แม่น <laughs> นี่อันนี้ยังบ่ทันออกเทื่อ ก็ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม นี่ตัวนี้กำลังออก แต่ว่าส่วนนี้อยู่แถวบริเวณนี้แม่นทิพย์หว่านอันน่ะลูซี่ พัดว่า <laughs> ไก่มากินหมดก็เลยบ่ฮู้ว่ามันยังสิมีบ่แต่ว่าปลูกลองเบิ่งเนาะถ้ามันแบบว่า รดน้ำไปถ้ามันมีก็จังว่ามี <laughs> คันมันบ่มีก็ เบิดกัน บางเทื่อแบบไก่มันกินแล้วมันไปขี้หม้องหั้นหม้องนี้มันอาจจะมีเนาะทิพย์สิไปปนกลมาปลูก แล้วก็อันนี้ก็งัว มันบ่มีหญ้าแล้วก็มันก็ซอกกินจังซี่ท่านผู้ชม มาถ่ายกินหมากกะบก อันนี้ก็งัวเนาะ <laughs> ที่แรกอันนั้นทิพย์คิดว่าอาจจะได้เปลี่ยนเป็นงัวพันธุ์เนาะ ที่อัน FC แนะนำว่ามันจะเลี้ยงคุ้มค่ากว่าแต่ว่า หลังจากเห็นราคาของมันแล้วทิพย์ก็คือสิซื้อบ่ได้ <laughs> แพงหลายขนาดก็คือสิได้เลี้ยงตัวนี้ไปคือเก่า น้องสาวแม่นเรา ไปเลี้ยงงัวเราเนาะงัวเรา2โตอยู่นี่9โต11โตแม่นรวมทั้งงัวน้องสาวเพิ่นเอามาจากบ้านแฟนเพิ่น มาเลี้ยงแล้วก็งัวหาก็เอามาใหม่ก็เลยแบบปล่อยบ่ได้ได้ผูกล่ามเอา แล้วก็อันนี้ก็แม่น ปลูกหมากเหย้าเนาะทิพย์หันนะ ทิพย์อันนะให้เด็กน้อยปลูกถามว่านเพิ่นพัดไปปลูกตัวนั้นสิพาปลูกสวนใหญ่ สวนใหญ่ตัวนี้เนาะ ปลูกอ้อมไปจนสุดดินเพราะว่ามันจะได้อันเป็นหัวไปเฮาจังบ่ได้เฮ็ดหัวตลอดจังซี่นะ แล้วก็ <laughs> thip อัดคลิปนี้แล้วแล้วทิพก็จะไปปลูกต่อก็จะพาน้องๆปลูกต่อว่าปลูกบ่ทันได้แล้วเมื่อวานนี้มันค่ำก่อนเนาะ กาทิพอยากขอบคุณพี่น้องเนาะที่ให้การสนับสนุนช่อง Thip channel หรือว่าครอบครัวทิพเนาะกะทิพสิใช้เงินจำนวนนี้อย่างคุ้มค่าที่สุดรวมทั้ง เงินจำนวนผ่านมาเนาะที่พี่น้องช่วยเหลือทิพกะใช้ไปจำนวนหนึ่งแล้วก็ยังเก็บไว้อยู่เนาะเพราะว่าทิพต้องได้จ่ายค่าเน็ตทุกเดือนแล้วก็รวมทั้งบางเทื่อไปถ่ายคลิปก็มีค่ากินค่าเดินทางแล้วก็ค่าอันบางเทื่อก็เอามือกล้องนอกมาช่วยก็ได้ให้เพิ่นแหน่เนาะบางเทื่อก็ทิพไปสัมภาษณ์ทิพก็ให้เพิ่นนำแหน่จังซี่นะบ่ได้จ้างสัมภาษณ์ได้แต่ว่าเวลาเพิ่นสัมภาษณ์ให้แล้วทิพก็ให้เพิ่นนำแหน่จังซี่เนาะก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆเนาะที่พี่น้องเมตตาแล้วก็ เงินจำนวนนี้ที่ทิพได้รับมื้อวานนี้ก็คือจากพี่น้องทางสุรินทร์เนาะส่งมาให้แต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามแล้วก็ยังให้การแนะนำคลิปเนาะที่เป็นประโยชน์ในการเฮ็ดฟาร์มแล้วก็รวมทั้ง อันแนะนำอัน แนวทางเนาะ ก็ต้องขอบคุณหลายๆ แล้วก็รวมทั้งขอบคุณพี่น้องผ่านมาที่ช่วยทิพย์นำเนาะ รวมทั้ง FC ทุกๆท่านที่คอมเมนต์ให้กำลังใจ และก็แนะนำคอนเทนต์ที่ดี แล้วก็ <laughs> ให้ทิพย์ได้เฮ็ดเนาะ แต่ว่าบางคอนเทนต์ทิพย์ก็ได้เฮ็ดไปแล้ว แต่ว่ายังมีอีกหลายคอนเทนต์ที่ทิพย์บ่ทันได้เฮ็ด แต่ว่าทิพย์บ่ได้ลืมเนาะ ก็สิทยอยเฮ็ดต่อไป แล้วก็จะตอนนี้ก็ตั้งใจสิเฮ็ดฟาร์ม <laughs> ให้ดีที่สุดเนาะ เผื่อพี่น้องได้มาเที่ยวก็อาจจะได้เบิ่งฟาร์มอิหยัง ก็สิได้เป็นผลงานของทุกคนเนาะที่แนะนำทิพย์ ก็สิเฮ็ดทยอยเฮ็ดไป อันนี้ต้องขอบคุณหลายๆ รวมทั้งพี่น้องที่แนะนำวิธีรักษาน้องบุญหลอดนำเนาะ <laughs> ก็กำลังเบิ่งต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็เบิ่งเลาก็คือสิแบบ คือสิคันแฮง คือสิแบบ คือสิเจ็บปวดแฮงเนาะ แล้วก็ใช้ยามื้อวานนี้ก็คือสิแบบ คือสิถืกเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เลาให้จับ มื้อก่อนนี่จับยากแฮะ จับยากๆเนาะ กะอันนี้ก็แม่นคลิปขอบใจเนาะ เอ้ย คลิปขอบคุณพี่น้องเนาะที่ให้การสนับสนุนช่อง Thip channel กะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวทิพย์จะไปอันนะ <laughs> ไปปลูกหญ้าต่อเนาะทุกคน นี่ ซองเด็กหน่อย ซองเด็ก <laughs> ซองเด็กมาปลูกถ่าแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะไปพาเพิ่นปลูก กะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข และก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต กะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย